ชอบไหม
ขออนุญาตนะคะได้เวลาเช็ดตัวน้องแล้วค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ผมขออ่านพินัยกรรมเลยนะครับ ข้าพเจ้านายไตรธรรมตั้งอินทรา ได้ทำพินัยกรรมฉบับนี้แสดงเจตนาว่า เมื่อข้าพเจ้าถึงแก่กรรม ให้แบ่งทรัพย์สินของข้าพเจ้าทั้งหมดให้แก่บุคคลต่อไปนี้ หนึ่ง เงินสดในบัญชีเงินฝากจำนวนหนึ่งร้อยล้านบาท และหุ้นของบริษัทตั้งอินทราจำกัดจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตกแก่นางสาวธิดาวันตั้งอินทรา สอง เงินสดในบัญชีเงินฝากที่เหลือจำนวนหนึ่งร้อยล้านบาท และหุ้นของบริษัทตั้งอินทราจำกัดจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตกแก่นายธนวินตั้งอินทรา
อะไร มีแค่นี้เองเหรอ
ยังไม่หมดครับ บ้านตั้งอินทราและบ้านพักต่างอากาศที่หัวหิน ให้ตกแก่นายธนวินตั้งอินทรา ข้าพเจ้าขอรับรองว่าในวันและเวลาที่ทำพินัยกรรมฉบับนี้ มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดี จึงลงลายมือชื่อไว้ต่อหน้าพยานทั้งสองคนพร้อมกัน
จะบอกว่าที่เฮียตายเนี่ยพวกเราไม่ได้อะไรกันเลยหรอ
ไม่จริงอ้วไม่เชื่อ อาตายเป็นน้องอ้วนะทำไมไม่ยกให้อ้ว ไหนเอามาดูดิเรื่องโกหก เฮ้ย
เอามานี่เฮียเอามานี่
ไหนดูซิมีชื่อวัวหรือเปล่า
ชื่อว่า
เฮ้ยเฮ้ย
มันต้องเป็นของว่า
ไหนไหนเดี๋ยวอ้วอ่านให้ดู
ชอบนักใช่ไหม ชอบนักใช่ไหมอีกของสัตว์พวกเนี้ย ชอบนักใช่ไหม กูเป็นเมียมึงมาตั้งนานอ่ะ มึงไม่อะไรกูสักอย่างเลยอ่ะไอ้สารเลวมึงตายไปแบบเนี้ยมันก็ดีแล้วมันสมควรแล้ว มึงไม่เคยเห็นคุณค่าของกูเลย ไอ้สารเลว ไอ้สารเลว อ้าววันไม่เป็นอะไรยืนหน้าเครียดอย่าเครียดมากนะเดี๋ยวแก่เร็ว
อวีขอแม่แต่งงานจริงปะ จริง โอ้ยพอแล้ว
อืม
แล้วแม่ไม่ได้รักอาวีเหรอ
ก็อยู่ด้วยกันก็มีความสุขดีอ่ะ
แล้วทำไมแม่ไม่แต่งอ่ะ
ก็เพราะว่าแม่เป็นทารินีตั้งอินทรามีความสุขมากกว่าไง
โอเค แม่อยากได้อะไร เงินหรือหุ้นดี
อะไร จู่ๆจะมายกให้แม่ไหนบอกว่าตัวเองจะควบคุมเองทุกอย่างไง
เอางี้ แลกกับสิทธิ์ผู้อนุบาลวิน แม่อยากได้อะไรเดี๋ยวหนูให้เลย
แม่ไม่คิดเลยนะ ว่าลูกจะกตัญญูได้ขนาดนี้
แต่แม่ต้องออกจากบ้านหลังนี้นะ
มากกว่าทุกความเสียใจ ที่เคยได้เจอ ก็ไม่น่าไปไว้ใจ คนอย่างเธอ